ข้อดีของ Social Detox ปลดปล่อยตัวเองจากโลกออนไลน์ สู่ชีวิตจริงที่งดงาม ในยุคที่โลกออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ออกจากชีวิตประจำวัน สมาร์ทโฟนกลายเป็นอวัยวะที่ 33 ของร่างกาย และการเชื่อมต่อตลอดเวลาดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว เราใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน ไปกับการไถฟีดโซเชียลมีเดีย ติดตามชีวิตผู้อื่น อัปเดตข่าวสาร และรับส่งข้อความมากมาย แม้ว่าโลกออนไลน์จะมอบความสะดวกสบายและการเชื่อมโยง แต่การจมอยู่ในนั้นมากเกินไป ก็สามารถส่งผลกระทบเชิงลบต่อสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของเราได้ และนี่คือเหตุผลที่ Social Detox หรือการพักจากโซเชียลมีเดียและโลกออนไลน์ชั่วคราว จึงกลายเป็นแนวคิดที่ได้รับความสนใจ และมีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน เพราะมันคือโอกาสในการดีท็อกซ์จิตใจและชีวิตของเรา เพื่อกลับมาสัมผัสโลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง และค้นพบข้อดีมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน Social Detox คืออะไร Social Detox คือการตั้งใจลด หรือหยุดการใช้งานโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ชั่วคราว อาจเป็นเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในแต่ละวัน หลายวันต่อสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่านั้น จุดประสงค์หลักไม่ใช่การตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง แต่เป็นการสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับแรงกระตุ้น และข้อมูลที่ไหลบ่ามาจากโลกออนไลน์ เพื่อให้เรามีเวลาและพื้นที่ในการกลับมาโฟกัสกับตัวเอง โลกแห่งความเป็นจริง และความสัมพันธ์ที่จับต้องได้มากขึ้น ข้อดีของ Social Detox การลงทุนเพื่อสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้น การตัดสินใจถอยห่างจากโลกออนไลน์ชั่วคราว นำมาซึ่งประโยชน์มากมายที่ส่งผลดีต่อชีวิตของเราในหลากหลายมิติ 1. สุขภาพจิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 1.1 ลดความวิตกกังวลและซึมเศร้า การเสพติดโซเชียลมีเดียเชื่อมโยงกับอัตราการเกิดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าที่สูงขึ้น การหยุดพักจะช่วยลดแรงกดดันจากการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และลดการบริโภคข่าวสารเชิงลบที่อาจทำให้จิตใจหดหู่ 1.2 ลดความรู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าโซเชียลมีเดียจะทำให้รู้สึกเชื่อมโยง แต่บ่อยครั้งมันกลับสร้างความรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเราเห็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของผู้อื่น แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ การดีท็อกซ์ช่วยให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับผู้คนในชีวิตจริง ซึ่งสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่า 1.3 เพิ่มความภาคภูมิใจในตนเอง เมื่อคุณไม่ได้เปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นตลอดเวลา คุณจะมีโอกาสเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น โฟกัสกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ และความสามารถของตนเอง ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในระยะยาว 2. คุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2.1 ลดการรบกวนของแสงสีฟ้า แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ สามารถยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ การลดการใช้หน้าจอก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อนได้อย่างเป็นธรรมชาติ 2.2 ลดความว้าวุ่นใจก่อนนอน การไถฟีดโซเชียลมีเดียก่อนนอนมักจะทำให้จิตใจว้าวุ่น เต็มไปด้วยข้อมูลและเรื่องราวมากมาย การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนี้จะช่วยให้จิตใจสงบลง และนำไปสู่การนอนหลับที่ลึกและมีคุณภาพมากขึ้น 3. เพิ่มประสิทธิภาพและสมาธิ 3.1 ลดการรบกวน การแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งรบกวนสมาธิที่สำคัญ การพักจากมันช่วยให้คุณสามารถจดจ่อกับงานที่ทำ การเรียน หรือกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกขัดจังหวะ 3.2 เพิ่มผลิตภาพ เมื่อสมาธิไม่ถูกรบกวน คุณจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้เวลาน้อยลง และได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความรู้สึกพึงพอใจและความสำเร็จ 3.3 พัฒนาทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ เมื่อคุณไม่ได้บริโภคข้อมูลอย่างรวดเร็วและผืนเผิน คุณจะมีเวลาคิด วิเคราะห์ และไตร่ตรองข้อมูลต่างๆ ได้ลึกซึ้งมากขึ้น 4. ความสัมพันธ์ที่แท้จริงแข็งแรงขึ้น 4.1 คุณภาพเวลาที่มากขึ้น การวางโทรศัพท์ลงและหันมาใส่ใจกับคนที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง ช่วยเพิ่มคุณภาพของบทสนทนา และการใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก 4.2 การเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง การเชื่อมโยงทางอารมณ์ไม่ได้เกิดขึ้นจากการกดไลค์หรือการคอมเมนต์ แต่เกิดขึ้นจากการมองตา การรับฟังอย่างตั้งใจ และการแบ่งปันประสบการณ์ในชีวิตจริง การดีท็อกซ์เปิดโอกาสให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น 4.3 ลดความขัดแย้ง การเข้าใจผิดที่เกิดจากการสื่อสารผ่านข้อความ หรือความขัดแย้งที่เกิดจากการโพสต์บนโซเชียลมีเดียนั้น สามารถลดลงได้เมื่อคุณหันมาสื่อสารกันแบบตัวต่อตัวมากขึ้น
5. ค้นพบความสุขจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิต ชื่นชมสิ่งรอบตัว เมื่อคุณไม่ได้จมอยู่กับหน้าจอ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความงามของสิ่งรอบตัว เช่น แสงแดดยามเช้า เสียงนกร้อง หรือรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ซึ่งเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มักถูกมองข้าม เพิ่มการตระหนักรู้ในปัจจุบัน การดีท็อกซ์ช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ คุณจะดื่มด่ำกับอาหารที่ทาน กิจกรรมที่ทำ และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้มากขึ้น 6. มีเวลาสำหรับตัวเองและงานอดิเรก เวลาที่เพิ่มขึ้น คุณจะพบว่ามีเวลาว่างมากขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อไม่ได้ใช้เวลาไปกับไถฟีด หรือตอบข้อความ โอกาสในการพัฒนาตนเอง ใช้เวลาที่เพิ่มขึ้นนี้ เพื่อทำสิ่งที่อยากทำมานาน เช่นอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทำงานอดิเรก หรือพักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งล้วนส่งผลดีต่อการเติบโตส่วนบุคคล 7. ลดความรู้สึก FOMO หรือ Fear of Missing Out ลดแรงกดดันทางสังคม ความรู้สึกกลัวที่จะพลาดข่าวสาร หรือกิจกรรมทางสังคมที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ เป็นสิ่งกระตุ้นให้เราติดโซเชียลมีเดีย การดีท็อกซ์ช่วยลดความรู้สึกนี้ทำให้คุณมีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบของตนเอง โดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นกำลังทำอะไร 8. ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ พื้นที่ให้จิตใจได้พัก เมื่อจิตใจไม่ถูกกระตุ้นด้วยข้อมูลใหม่ๆ ตลอดเวลา มันจะมีพื้นที่ว่างในการคิด สร้างสรรค์ และประมวลผลข้อมูลต่างๆ ซึ่งนำไปสู่แนวคิดใหม่ๆ และแรงบันดาลใจ จะเริ่มต้น Social Detox ได้อย่างไร แนวทางปฏิบัติ การเริ่มต้น Social Detox ไม่จำเป็นต้องเป็นการหักดิบ แต่สามารถทำได้ทีละเล็กละน้อย 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องการ Detox เพื่ออะไร เพื่อลดความเครียด เพื่อเพิ่มสมาธิ เพื่อใช้เวลากับครอบครัว การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรง motivation 2. เริ่มจากช่วงเวลาสั้นๆ อาจเริ่มต้นด้วยการงดใช้โซเชียลมีเดีย 1 ชั่วโมงก่อนนอน หรือไม่ใช้เลยในวันหยุดสุดสัปดาห์บางช่วงเวลา ค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาเมื่อคุณคุ้นชิน 3. ปิดการแจ้งเตือน การปิดการแจ้งเตือนจากแอปโซเชียลมีเดียเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดสิ่งรบกวน และลดความต้องการที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู 4. ลบแอปออกจากโทรศัพท์ หากคุณต้องการทำ Social Detox อย่างจริงจัง ลองลบแอปโซเชียลมีเดียออกจากโทรศัพท์มือถือชั่วคราว การต้องเข้าผ่านเบราว์เซอร์ จะทำให้คุณคิดมากขึ้นก่อนใช้งาน 5. หาอย่างอื่นทำแทน แทนที่จะไถฟีด ลองหาอย่างอื่นทำเพื่อเติมเต็มเวลาที่เคยใช้ไปกับโซเชียลมีเดีย เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทำงานอดิเรก หรือพักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งล้วนส่งผลดีต่อการเติบโตส่วนบุคคล 7. แจ้งให้คนรอบข้างทราบ บอกเพื่อน ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานว่าคุณกำลังทำ Social Detox เพื่อให้พวกเขาเข้าใจและไม่กังวล หากคุณตอบช้า 8. กำหนดโซนปลอดมือถือ กำหนดพื้นที่ในบ้านที่ไม่ได้รับอนุญาตให้นำโทรศัพท์มือถือเข้ามา เช่น ห้องนอน หรือโต๊ะอาหาร 9. ใช้แอปพลิเคชันช่วย มีแอปพลิเคชันมากมายที่ช่วยจำกัดเวลาการใช้หน้าจอ หรือบล็อกการเข้าถึงโซเชียลมีเดียชั่วคราว 10. ฝึกสติและตระหนักรู้ เมื่อคุณรู้สึกอยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ให้หยุดและสังเกตความรู้สึกนั้น ถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงอยากดูตอนนี้ มีอะไรที่ฉันสามารถทำแทนได้บ้าง บทสรุป ชีวิตจริงรอคุณอยู่ ในโลกที่ความสุขมักจะถูกตีค่าด้วยจำนวนไลค์และยอดผู้ติดตาม การถอยห่างจากโลกออนไลน์จึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่ต้องพิจารณา การทำ Social Detox คือการลงทุนที่ฉลาดเพื่อสุขภาพกายและใจของคุณ มันคือโอกาสในการปลดปล่อยตัวเองจากแรงกดดัน การเปรียบเทียบ และความว้าวุ่นใจที่เกิดจากการเชื่อมต่อตลอดเวลา เมื่อคุณกล้าที่จะปิดหน้าจอ และหันมาใส่ใจกับชีวิตจริง คุณจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่บนโลกออนไลน์ แต่อยู่ในสิ่งรอบตัวที่คุณอาจมองข้ามไป อยู่ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนที่คุณรัก และอยู่ในความสงบภายในที่เกิดขึ้นเมื่อคุณกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างแท้จริง ลองให้โอกาสตัวเองได้สัมผัสกับข้อดีเหล่านี้ดูสิ โลกแห่งความเป็นจริงที่งดงามและเปี่ยมสุข รอคุณอยู่